สำคัญก็คือว่าไอการอนุญาตให้ผู้ชายตีผู้หญิงเนี่ยนะครับมันมันก็คือการอนุญาตในเชิงการปกครองอ่ะก็คือมันไม่เท่าเทียมกันอ่ะนึกไหมคนหนึ่งปกครองอีกคนหนึ่งคนหนึ่งตีอีกคนหนึ่งนะครับเอาก็จริงมันมีบทบัญญัติถึงขั้นแบบว่าผู้หญิงเนี่ยจะเดินทางไปไหนคนเดียวมันคนเดียวไม่ได้ด้วยซ้ำไปต้องมีผู้ปกครองไปนะครับ ผู้ปกครองซึ่งในคำว่าผู้ปกครองนี้ก็ตลกนะ เพราะว่าไม่ได้หมายถึงพ่อปกครองลูกสาวหรือว่าผัวปกครองเมียอย่างเดียวนะ แต่ผู้หญิงเนี่ยนะครับสมมติคุณไม่มีผัวเนี่ยผัวตายอะไรเงี้ยนะลูกชายคุณสามารถเป็นผู้ปกครองคุณได้นะ เด็กหกขวบเนี่ยเด็กชายหกขวบเนี่ย อ่าเป็นผู้ปกครองผู้หญิงเป็นผู้ปกครองของแม่อะไรเงี้ยได้ ตลกไหม
อืมกลายเพราะว่าเป็นผู้ชายไง
อ่า
ก็เลยเป็นถึงแม้อายุน้อยกว่าเป็นลูกเป็นอะไรก็เลยกลายเป็นปกครองแม่
ใช่ อะไรประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ
ก็แต่ก็
ขอเพิ่มนิดนึงนะครับ ที่คุณช้างพูดถึงเนี่ยมันอยู่ในกุรอาน สุเราะห์ที่สี่ แล้วก็โองการที่สามสิบสี่ เรื่องเฆี่ยนเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมขออ่านนิดนึงนะครับ เอ่อ บรรดาผู้หญิง ที่พวกเจ้าหวั่นเกรงในความดื้อดึงของนางนั้นก็จงกล่าวตักเตือนนาง และทอดทิ้งนางไว้แต่ลำพังในที่นอน และจงเฆี่ยนนาง แต่ถ้านางเชื่อฟังพวกเจ้าแล้วก็จงอย่าหาทางเอาเรื่องแก่นางอีก นะฮะอันนี้ก็คือ คือมีบอกไว้อยู่ในคัมภีร์นะฮะ เฆี่ยนได้เฆี่ยนผู้หญิงได้
ครับ